สวัสดีครับ เครื่องสแกนใบหน้ารุ่น MB10 หรือ Face100 กับตัวเครื่อง THAI01 หรือ TIP800 PLUS วันนี้ทางบริษัท timeaccess ของเราจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้า 2 รุ่นนี้นะครับว่าในราคาที่ใกล้เคียงกันตัวไหนมีสเปคอย่างไร ตัวไหนน่าใช้กว่ากัน มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ รุ่น MB10 กับ THAI01 สินค้าจากโรงงานเดียวกัน CK Techo นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับผมออกแบบมาให้เหมาะสำหรับที่ใช้งานกับหน่วยงานที่มีพนักงานไม่เยอะ 2 เครื่องนี้ความต่างกันในจุดแรกเลยก็คือว่า MB10-VL เป็นเครื่องสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็เครื่องสแกนลายนิ้วมือในเครื่องเดียวกัน ส่วน THAI01 หรือ TIP800 นะครับ เป็นเครื่องสแกนลายนิ้วมืออย่างเดียว ทั้งคู่นะครับใช้การเชื่อมต่อโดยสายแลนนะครับ THAI01 จะมีตัวแบตเตอรี่สำรองไฟ หลายคนอาจจะกังวลว่าเวลาที่ 2 เครื่องนี้ไฟตกไฟดับแล้วเนี่ยระบบนาฬิกาจะต้องมีการตั้งค่าใหม่หรือเปล่านะครับ ทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับผม ไม่จำเป็นที่ต้อง ตั้งระบบนาฬิกาใหม่นะครับ เพราะว่าทั้ง 2 เครื่องนี้จะมีระบบถ่านนาฬิกาอยู่ภายใน ที่ทำหน้าที่เป็นระบบ RCT หรือ Real Time Clock ทำให้นาฬิกาเดินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ส่วนจุดเด่นของตัวเครื่อง MB10 นี่ก็คือเป็นระบบสแกนใบหน้านะครับผม เนื่องจากเป็น 2 in 1 รองรับการใช้งานได้หลากหลาย ระบบสแกนใบหน้าก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการใช้งานไม่จำเป็นจะต้องมีการสัมผัสนะครับผม
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระบบสแกนใบหน้านะครับ ก็จะทำงานได้รวดเร็วนะครับทำงานได้รวดเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนระบบสแกนลายนิ้วมือก็ สแกน ที่มีความรวดเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ใกล้เคียงกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ใกล้เคียงกัน แต่จุดเด่นของ MB10 ก็คือสแกนใบหน้าได้ และที่สำคัญนะครับ ระบบ ATT to Line นะครับ สินค้าที่จำหน่ายโดยบริษัท timeaccess ของเราก็คือรองรับ ระบบ ATT to Line นั่นหมายความเมื่อมีการ set up แล้วก็ตั้งค่าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การสแกนใบหน้านะครับผมหรือการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะมีการส่งลายในส่วนของตัวสเปคนะครับ รุ่น MB10 นะครับ จะรองรับในเรื่องของการเก็บใบหน้าได้อยู่ที่ 100 ใบหน้า พนักงานหรือลายนิ้วมือจะได้อยู่ที่ 500 ลายนิ้วมือ ส่วน รุ่น THAI01 นะครับ เนื่องจากเป็นระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ พื้นที่จัดเก็บบนตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีลายนิ้วมือได้ 3,000 ลายนิ้วมือ 1,000 user นะครับ แต่ในการใช้งานจริงรุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้สำหรับใช้งานในองค์กรทั่วไปที่จำนวนพนักงานไม่เยอะนะครับ ซึ่งเราจะต้องมองให้เห็นภาพว่าการที่เราจะอัดลายนิ้วมือจำนวนเยอะๆเข้าไปในตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการค้นหาได้ ลายนิ้วมือที่รองรับเยอะนะครับ แต่ในการใช้งานจริงก็ยังคิดว่าไม่เกินที่ 100 คนก็เป็นขนาดที่กำลังดี ผู้ที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาเครื่องสแกนลายนิ้วมือเครื่องสแกนใบหน้าที่มีราคาใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ MB10 ก็ได้สแกนใบหน้า ได้สแกนนิ้ว มีระบบส่งลาย ส่วน THAI01 หรือ TIP800 PLUS ก็มีระบบสำรองไฟ เป็นตัวเลือกให้กับของผู้ที่สนใจนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้มีสินค้าพร้อมจำหน่าย ใช้งานได้ดีทั้งคู่ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้ระบบการไร้สัมผัสด้วยระบบการสแกนใบหน้าที่รวดเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจในเรื่องของการจัดหาสินค้าไปใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ